กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ HotspringCat นะครับวันนี้ผมก็มารีวิวเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับโดยคราวนี้ครับผมจะมารีวิว deck ฟาร์ม Bakura Lv. 30 นะครับผมซึ่งก็มีเสียงเรียกร้องว่าอยากให้ช่วยทำนะครับก็ได้ครับผมก็ มาดู deck กันนะครับผมออกแบบมาให้มันจัดให้มันง่ายที่สุดเลยนะครับผมให้สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็สามารถทำคะแนนได้เยอะๆนะครับระหว่างนี้ก็จะมีการ์ดที่ต้องแนะนำด้วยนะครับว่าถ้าเกิดขาดการ์ดที่ผมไม่มีให้ทำยังไงนะครับโอเคว่าแล้วมาดู deck กันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือ deck Bakura ที่ผมใช้ฟาร์มนะครับผมเลเวล30นะครับอย่างแรกครับเราต้องรู้จัก monster ของ Bakura ก่อน monster ของ Bakura นะครับผมเป็น monster ที่มีพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 1,300 แล้วครับผมถึงประมาณ 1,100 ถึง 2,000 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น monster 2,000 เนี่ยจะ ตัว monster ซอมบี้ของ Bakura ตัวเลเวล2,000ไอพลังโจมตี 2,000 เนี่ยไม่มีความน่ากลัวเลยครับเพราะว่าตัวนั้นไม่สามารถอยู่ในสนามได้นานครับจบ turn ก็ตายแล้วครับ พอตายแล้วก็มีอยู่ใส่อยู่แค่3ใบครับผมเราแค่ออก มอนไปรับการโจมตีให้เขาได้ก็พอแล้วครับตัวส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดคนที่เล่น deck Bakura นะครับผมก็ให้ระวังเรื่อง ใส่ monster น้อยเกินไปครับเพราะเกิดใส่ monster น้อยเกินไปเนี่ย Bakura จะตี life point เข้าโดยตรงได้นะ ละครับส่วนที่เหลือนะครับผม ก็เลยใช้ deck ไดโนเสาร์นะครับ skill ก็ใช้ Dinosaur Kingdom นะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเจอมอนพลังตี 2,000 เนี่ยผมก็สามารถลด life ได้ไม่เจ็บหนักครับผม หรือจะสามารถใช้การ์ดได้ดีครับผมพี่เสือนะครับผมหรือ Hunter ครับ สองตัวนี้ครับผมถ้าเกิดต่อสู้กับบาคูระเนี่ยจะมีพลังโจมตี 2,000 นะครับ Hunter ต่อสู้กับมอนเอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่ม500เป็น 2,000 นะครับเราก็ไม่เสีย life point หรือถ้าเกิดเป็นHunter เนี่ยลงไมประกาศไทซอมบี้เลยครับพลังโจมตีก็เป็น 2,000 เหมือนกันแค่นี้ถ้าเกิดมี monster 2ตัวนี้อยู่ในสนามเนี่ยสบายแล้วครับ ทีนี้ ต่อมานะครับผมหรือจะลงแบบพิเศษนะครับผมทำการฟิวชั่นผมการฟิวชั่นนะครับผม ออกมาเรียก monster ตัวใหญ่นะครับเพราะ Bakura เนี่ย monster ใหญ่สุดของเขาแค่ 2,100 ครับทำยังไงก็ได้ให้มีพลังโจมตี monster มากกว่า 2,100 ขึ้นไปครับ ถ้าเกิดเราสามารถหา monster ที่มีพลังโจมตีมากกว่า 2,100 ยืนในสนามได้เมื่อไหร่นะ ก็ Bakura จะตีเราแทบไม่ได้เลยครับ พอบาคูระตีเราไม่ได้เนี่ย Bakura จะเปลี่ยนไปใช้มุกอีกมุกหนึ่งนะครับผมก็คือมุกโจมตีเข้า life point โดยตรงนะ ซึ่งถ้าเกิดใครเจอมุกโจมตีเข้า life point โดยตรงนะครับผมก็ให้ใส่การ์ดครับการ์ดป้องกันแบบไหนก็ได้ครับเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ Curse of the Beast นะครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ดที่ drop มาจากริชิโดนะ ครับ Windstorm ครับอันนี้ก็ได้มาจากไมค์นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่มีอีกทีเนี่ย มีการ์ดที่สามารถเล่น เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บตัวจากการโจมตีของ Bakura ได้นะครับผมใบนี้ก็ใช้ได้นะครับถ้าเกิดใครจะใส่ก็ใส่ได้เพราะ Bakura โจมตีแค่ครั้งเดียวอยู่แล้วนะไม่สามารถโจมตีบ่อยได้ใช้ได้หยุดยั้งเลยนะครับผมต่อมาครับผม ก็จะใช้ คาถาเติมเกย life ก็ทำได้ครับนี่ครับ หรือจะไปใส่การ์ดเกย life ที่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันหรือจะใส่ Mirror Wall เพื่อลดความเจ็บปวดนี่ก็ใช้ได้ครับ มีวิธีเยอะแยะครับผมที่จะไม่ให้ เจ็บตัวจากการโจมตีของบาคูระนะครับ โอเค เราป้องกันการโจมตี life point ไปได้แล้ว monster ไปได้แล้วครับผมต่อไปคือการปิดเกมครับ การปิดเกมของผมเนี่ยผมใช้ปลานะครับผมเพราะว่าบางครั้งผมไปตีบาคูระขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้บาคูระเสีย life point นะผมก็เลยใช้ปลาแทนไม่ได้ใช้ Unite Attack ครับ Unite Attack ก็มันสลับ deck สาย control โดยสมบูรณ์นะ โอเค ครับ อันนี้ผมก็ใส่แมงป่องเอานะครับผมเพื่อเพิ่ม แต้มนะครับผมแต้มจากการ เพราะว่าแมงป่องเนี่ยเวลาต่อสู้ฆ่าเขาตายเนี่ยพลังโจมตีก็เป็น 2,500 แล้วครับ พอฆ่าใครได้ก็สบายละ นะครับผมหรือจะอันนี้ผมใส่พิธีกรรม Sacrifice มาอีกทีหนึ่งนะ เพื่อ เอาแต้มจาก monster พิธีกรรมนะครับ แล้วก็มี monster fusion ด้วยนะครับพูดง่ายคือผมลงหมด 3 อย่างครับ บาคูล่านะครับผมจะมีการ์ดกับดักใบหนึ่งนะครับผมซึ่งมีความสามารถก็คือทำให้การโจมตีครับผมเปลี่ยนเป้าหมายไป monster ที่เขาเลือกนะครับ ซึ่ง มีวิธีนะครับผมหลักๆคือ ใส่ Trap Jammer เอาก็ได้นะครับ สามารถใช้ใส่ Trap Jammer เอาก็ได้ หรือจะใส่การ์ดกับดักใบนี้นะครับ เป็นการ์ดกับดักสายเคาน์เตอร์ ไม่สิเป็นการ์ดกับดักสายธรรมดา อยู่ป่าวว่า มีใบเดียวครับผมใน deck นะบากุระใบนี้ครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผมจากนั้นใน turn นี้นะครับผมการ์ดกับดักจะไม่สามารถทำงานได้ ก็ เข้า turn เนี่ยตอนปิดเกมนะครับผมใน turn ปิดเกมแล้วก็ใช้การ์ดใบนี้ครับหนึ่งครั้งก็พอแล้ว ทีนี้บากุระก็ใช้การ์ดกับดักไม่ได้ละ ที่เหลือก็ใช้ช่องทางลับนะครับผมแล้วก็ ดูดพลังจากบูอายนะครับผมแล้วก็ใช้การ์ด gift เอาบูอายพลังโจมตีบูอายใส่ปลาครับแค่นี้พลังโจมตีก็ over damage แล้วครับก็แค่นี้แหละครับผม โอเค ว่าแล้วนะครับผมก็ไปดู รีวิวดีกว่าครับ ผมได้เก็บ ฉากต่อสู้ไว้กับบาคุระแล้วนะ เพราะว่าไม่มีเวลา โอเค ว่าแล้วไปดูกันเลย โอเคครับ อันนี้ก็คือบาคุระเลเวล30 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น step step นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าตาเนี่ยมือผมมันค่อนข้างเทพเพราะว่า monster fusion เข้ามาในสนามเลยนะพูดตรงไม่ค่อยจะเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆหรอก ผมก็เลยลง monster ไปแล้วทำการฟิวชั่นเลยครับ กฎข้อแรกผมทำงานเรียบร้อยแล้ว ผมมี monster มากกว่าพลังโจมตี 2,100 ในสนามละ แค่ผมมี monster ตัวนี้นะบากุระก็ทำอะไรไม่เป็นแล้วครับ เนี่ยเขาก็ลงมาตั้งป้องกันอย่างเดียวนะ เนี่ยไอตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับ มันตีเสร็จปุ๊บมันจบ turn มันก็ตายแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรทำก็เลยบูชยันนะ เพิ่มพลังโจมตี monster ผมให้สูงกว่าเดิม เอาฟอร์ด้วยแหละวิ่งวิ่ง ครับผมไอตัวนี้ผมก็ไม่ตี เพราะว่าต้องการ save life ต้องการเลี้ยงบาคูราไว้ ลงมาก็แค่ 2,100 ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ ตีค่าทิ้งได้เลย ครับเนี่ยก็ลงพี่เสือไปตีเล่นๆครับ บาคูระเนี่ยผมกลัวอย่างเดียวคือการ์ดเขาจะหมดกองก่อนที่เราจะคำแต้มซะด้วยซ้ำเพราะบาคูระมีการ์ด search เยอะครับ ก็กลัวหมดกองกดหมดกองตายก่อนนะ เอาละครับเนี่ยพลังโจมตีผมก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยครับผมบาคูระจะทำอะไรไม่เป็นละ เนี่ยการ์ด search อีกแล้วผมกลัวบาคูระจะหมดกองตายมากกว่า ถ้าเกิดใครไม่สนใจอะไรมากมายนึงก็อาจจะ ใส่การ์ดจั่วเพื่อมาเร่งจั่วก็ได้ครับผมแต่ผมกลัว monster ผมจะน้อยเกินไปไงเดี๋ยวอาจจะโดนบาคูระตีได้นะครับเพราะบาคูระเนี่ยเป็นไปได้อย่าให้ life ถ้าไม่มีการ์ด control ดีๆนะเป็นไปได้อย่าให้ life เหลือต่ำเลยครับ เนี่ยมันจะมีการ์ดไล่ดีดขึ้นมือด้วยนะ ซึ่งมีใบเดียวใน deck ครับ ถ้าเกิดเรามี field ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใดบาคูระจะไปไล่ field เราก่อนได้ซ้ำ เนี่ยครับแล้วก็ไล่เก็บเลยครับ บาคูระจะมีการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบหนึ่งนะเป็นการ์ดที่บังคับให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายโจมตีได้แค่คนละครั้งนะครับ เนี่ยก็มีแค่นี้ครับผม 1,400 แล้วก็แค่นั้นแหละ monster 4ดาวของบาคูระมีแค่นี้ครับ ซึ่งผมก็ control ไปเรื่อยๆผมจงใจให้ life ตัวเองต่ำกว่าบาคูระนะผมต้องการแต้ม Victory Comeback ครับดังนั้นเชิญตีเข้า life point เข้ามาได้เลยจะได้ห่างๆเยอะๆแต่อย่าให้ห่างมากนะครับผมเดี๋ยวจะตายเอานะ เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้แหละทีนี้การ์ดผมก็เยอะแล้วไม่อยากใช้ให้บาคูระเสีย life point มากผมก็ control ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยก็ตอนนี้ผมหมอบCurse of Anubis นะครับผมแล้วก็ Windstorm เป็นการ์ดสาย control ทั้งคู่เพื่อป้องกันไม่ให้บาคูระตี life point โดยตรง บาคูระการ์ดจะหมดกองแล้วนะครับผมก็คงจะปิดกองตาหน้าเนี่ย โอเคตาหน้าผมจะปิดเกมแล้วครับ แน่นอนครับผมต้องการแต้มจากการพิธีกรรมนะแล้วก็ต้องแก้มของมาจากการใช้การ์ดกับดักครับเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้การ์ดกับดักเลย ครับลงปลาไป ดูพลังครับซึ่ง 5,000 นี่ก็มากพอแล้วล่ะ ครับตามด้วยการ์ดกิฟต์ครับ เอาแมงป่องลงสุสานไปเพิ่มอีก 2,000 ครับ แหละไม่มีอะไรทำใช้การ์ดแต้มช่องทางลับให้ Sacrifice เล่น ตีปิดเกมครับจบ อย่าลืมนะครับผมบาคูระมีการ์ดกับดักนะซึ่งไอหมอบข้างหลังอ่ะนั่นเลยเป็นการ์ดกับดักใบนั้นมันมีวิธีนะครับผมก็คือทำให้ monster บาคูระหมดครับเพราะว่ามันเป็นการบังคับให้เราตีใส่ monster ไงถ้าเกิดเราไม่มีถ้าเกิดบาคูระไม่มี monster ให้เราตีบาคูระก็ใช้การ์ดกับดักใบนี้ไม่ได้นะ ผมก็เลยเอา Sacrifice มาเผื่อฉุกเฉินถ้าเกิดมี monster วางอยู่เนี่ยผมจะได้ดูดเก็บมาซะเลยนะครับ ทีนี้เราก็ field โล่งแล้วก็ตีได้เลยนะผมก็เลยไม่ได้ใส่การ์ดกับดักเคาน์เตอร์มานะครับ เพราะว่าผมก็ตีบาคุระทุก turn เพราะว่าถ้าเกิดตีบาคุระทุก turn บาคุระก็ไม่สามารถลงมอนได้ ลงมอนก็เต็มที่ก็ลงมอนมาขวาได้ตัวเดียว ผมก็เตยเก็บ Sanctify ไว้เป็นให้ไปตายไว้ตอนดูดตอนสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับผมเป็นการ deck แบบรีวิวง่ายๆนะครับ ก็มาดู deck อีกทีนะครับ การ์ดแต่ละชุดหาจากไหนบ้างนะครับ Sanctify อันนี้เป็นกิจกรรมนะ จะใส่อะไรก็ได้แทนก็ได้ครับ ใส่พิธีกรรมอะไรก็ได้ถ้าเกิดอยากได้แต้ม monster พิธีกรรมนะ ซับแมงป่องนี่คือผมเอามา เอาแต้มบูชยันนะครับผมแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็เอามาเพิ่มพลัง monster ด้วยนะครับ จะได้ตีปิดเกมได้ ซึ่งผมก็ใส่บูไอไว้เหมือนกันนะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ตัวใดก็ตัวนึงก็ได้ แค่ลงสนามบาคุระก็ทำอะไรไม่เป็นแล้วครับ monster ที่ใช้ยืนดูได้สบายๆเลยนะครับผมก็แน่นอนครับพี่เสือกับฮันเตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใส่ไดโนเสาร์ไปก็ได้ครับคิงเล็กไป 2 ตัวเนี่ยเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับช่วยได้เยอะ การ์ดฟอสครับเอามาดูพลังปีปิดเกมนะ ฟิวชั่นนะครับผมแล้วก็ถามพิธีกรรมกิฟต์เอามาเพิ่มพลังช่องทางลับครับเผื่อฉุกเฉินอะไรขึ้นมาปุ๊บมันมีมอนเยอะขึ้นมานะ ก็ เอาไว้ตีแบบ ตายเลยครับผมวัดผลไปเลยนะ ตีผ่านมอนแล้วครับผมก็ติดไว้ก่อนการฉุกเฉินการพลาดนะครับ ที่เหลือก็การ์ดสาย control 2ใบนะครับบากุระมีการ์ด monster ที่ทำให้เราตี life point ได้เยอะนะครับผมให้ระวังด้วยนะ ดังนั้น ก็พวกการ์ดสาย control นะครับผมก็เป็นไปได้เนี่ยใช้ป้องกันการตีเข้า life point จะ work กว่านะ พยายาม เคลียร์ monster ทุก turn นะครับ โอเค วันนี้ผมก็คงจะรีวิวประมาณแค่นี้นะครับผมหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ